เสาร์วันอาทิตย์อากาศสดชื่นแจ่มใสเด้อจ้าพี่น้องสะใภ้ตากก็เลยอยากเอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องจ้า มื้อนี้ที่บ้านไร่สองพี่น้องเกษตรอินทรีย์ของเรานี่จ้าบรรยากาศสดชื่นเด้อจ้าฝนตก ฝนตกเมื่อคืนจ้าตกนิดนิดเดียวไม่เยอะแต่เมื่อวานตกหนัก นี่จ้าบรรยากาศในสวนของเฮาก็สิประมาณนี้จ้าพี่น้อง สะใภ้ตากว่าสิย่างไปเบิ่งสระเนาะจ้าว่าน้ำถึงใดแล้วก็เลยเห็นบรรยากาศ สดชื่นเขียวขจีเลยจ้า ต้นไม้ได้รับน้ำ <coughs> ต้นไม้ได้รับน้ำก็สดชื่น เติบโตเหมือนกับคนเลยเด้อพี่น้องหนาแล้งก็สิแบบ เหี่ยวแห้งแห้งเฉาหน่อยพอหน้าฝนก็ ฟื้น คืนชีพมาเขียวขจีเหมือนเดิม นี่จ้า โซนเก่าโซนประจำเด้อพี่น้องพี่น้องหลายคนก็สิเห็นบ่อยแล้ว แต่ว่ามันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ต้นไม้ก็สิใหญ่ขึ้น นี่จ้าโซนนี่มะขามเทศก็มีเด้อพี่น้องพุ่นนะ ต้นสูงใหญ่แล้วมะขามเทศไผ่หวาน ต้นมะกอกเราก็มี มะกอกไว้ใส่ส้มตำเด้อจ้าพี่น้องนี่ต้นต้นใหญ่ ถึงหนามันน่ะเก็บฟีดไว้ได้กินเบิดปีจ้ามะขามเปรี้ยวเดินทางมาจากเพชรบูรณ์พุ่นเด้อจ้าพี่น้องโซนนี่ มะขามยักษ์ นี่ อะไรอะไรเราก็เอามาปลูกจ้า มีพื้นที่ว่างก็ปลูกไว้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นก็สิเติบโต จะถึงแล้ว สระก็สิหกแหน่จักหน่อยเด้อจ้าเดี๋ยวพ่อบ้านเพิ่นกำลังสิมาลงมือ ทำความสะอาด โอ้โห น้ำเต็มแล้ว น้ำเต็มสระละจ้าพี่น้อง วิวร้อยล้านของสะใภ้ตากนะคะ นี่ละจ้า มื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี้ก็เนาะคลิปนี้จ้า พามาเบิ่งน้ำจ้า สวัสดีค่ะ